คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่สามีภรรยาได้ร่วมกันวางแผนฆ่าหันศพครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่น ก่อนที่จะนำชิ้นส่วนของร่างกายทิ้งลงคลองเพื่ออำพรางคดีตำรวจก็ใช้เวลาสืบสวนไม่นานนักนะครับ ก็สามารถในการจับกุมผู้ต้องหาได้ พร้อมกับรื้อฟื้นคดีที่มีการเสียชีวิตของชาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนที่เกี่ยวพันกับผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้ ติดตามได้ในสรุปข่าวเด่นประจำปี 2557 ครับ
เดือนมีนาคม 2557 นายโยชิโนริ ชิมาโตะ ครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่น ได้ส่งอีเมลถึงนายเทสึโอะ ชิมาโตะ บุตรชาย โดยระบุว่ากำลังคบอยู่กับผู้หญิงไทย ชื่อเพ็ญศรีหรือพรชนกชัยปะ โดยหลังจากนั้น 6 เดือน นายเทสึโอะซึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นได้พยายามติดต่อบิดา จากเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้ในอีเมล แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ จึงตัดสินใจมาประเทศไทย และลงบันทึกประจำวัน ที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง เพราะเชื่อว่าบิดาหายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำ ตำรวจจึงแกะรอยการหายตัวไปของนายโยชิโนริ จนกระทั่งพบว่าพักอยู่ที่ศรีวิลาแมนชั่น ย่านห้วยขวาง ตำรวจจึงเข้าค้นห้องแต่กลับพบนางพรชนก ในสภาพสวมวิกปลอม และรื้อค้นทรัพย์สิน ตำรวจจึงดำเนินคดีกับนางพรชนกในข้อหายักยอกทรัพย์ หลังพบว่านำบัตร ATM ของนายโยชิโนริไปกดเงินในช่วงเวลาที่นายโยชิโนริหายตัวไป คือเดือนกันยายน รวม 700,000 บาท 16 ตุลาคม นายสมชายแก้วบางยาง ได้ยื่นประกันตัวนางพรชนกซึ่งเป็นภรรยา และหลังจากได้รับการประกันตัวทั้งสองคนได้ไปเก็บเสื้อผ้าที่ห้องพักของนายสมชายที่การเคหะบางพลี 3 และไม่สามารถติดต่อได้อีก 20 ตุลาคม ตำรวจสามารถจับทั้งสองคนได้ขณะหลบหนีอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง และจากการสอบเค้นอย่างหนักทำให้นายสมชายรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่านายโยชิโนริจริง โดยให้นางพรชนกทำหน้าที่เป็นนกต่อ นัดให้นายโยชิโนริมาที่บ้านพักในหมู่บ้านออคิดวิลล่าในวันที่ 21 กันยายน ซึ่งขณะที่นายโยชิโนรินอนหลับได้ใช้หมอนอุดที่ใบหน้าจนเสียชีวิต และฆ่าหันศพนายโยชิโนริในคืนนั้นทันที โดยนำศพไปทิ้งที่คลองนางทิม ซอยนวมินทร์ 16 ในอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ
มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติของปุถุชนธรรมดา ที่เขาจะทำ ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเขาควรจะอยู่เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเขานี่เขาหลบ เราจึง พุ่งเป้าที่พรชนกว่าต้องเกี่ยวข้องแน่ ก็เลยไปตรวจสอบ จนกระทั่งเราเช็คทางการสืบสวนจนกระทั่งว่าเราไปเจอเขาอยู่ที่แถวอ่างทอง นะพร้อมกับรถแท็กซี่ก็เลยเอาตัวมาสอบ นั่นแหละเป็นที่มา ของการเอาตัวเขามาสอบแล้วก็ได้ข้อมูล
ระหว่างการสอบสวนในคดีฆ่าหันศพนายโยชิโนริ นางเคโกะมัตตา บุตรสาวของนายคาชิโตชิ ทานากะ ที่ทราบว่านางพรชนกได้ฆาตกรรมสามีชาวญี่ปุ่น ได้ขอให้รื้อคดีการเสียชีวิตของนายคาชิโตชิ ทานากะ ซึ่งเป็นบิดา หลังเชื่อว่าบิดาอาจไม่ได้เสียชีวิตจากการตกบันได เพราะอุบัติเหตุที่บ้านพักในอำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อปี 2546 แต่อาจถูกฆาตกรรม เนื่องจากก่อนเสียชีวิตเพียง 2 สัปดาห์ บิดาได้ทำประกันชีวิตไว้ให้กับลูก 6 คน รวมเงินประกัน 6 ล้านบาท แต่หลังบิดาเสียชีวิต กลับพบว่านางพรชนกได้ดำเนินการเผาศพบิดาอย่างรวดเร็ว และยังเป็นผู้รับเงินประกันทั้งหมด ตำรวจภูธรบางเสาธงจึงได้เริ่มรื้อคดีนี้ขึ้นใหม่ทันที โดยนำพยานปากสำคัญ คือน้องชายของนายสมชาย มาสอบเค้นใหม่ถึงในคืนวันเกิดเหตุ จนกระทั่งพยานรายนี้ รับสารภาพว่านายสมชายเป็นคนผลักนายคาชิโตชิตกบันได ตำรวจจึงออกหมายจับนายสมชายและนางพรชนก ในข้อหาร่วมกันฆ่าคนตายเพิ่มอีกหนึ่งคดี ขณะที่นายสมชายรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงระหว่างทรัพย์สินของนายคาชิโตชิ ซึ่งทำให้คดีนี้ได้รับความกระจ่าง หลังนางเคโกะได้เฝ้ารอการเสียชีวิตที่แท้จริงของบิดามานานถึง 11 ปี
ผมไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตหรือยังแต่ว่ากลัวเขาจะไม่เสียชีวิตก็เอาขาตัดขาเขาไว้แล้วก็ดันตัวเขาพลิกลงมา
อ่า
ก็ตามมากด ลมหายใจ
ตามมากด
ตรงช่วงคอเขาก็ประมาณ10หรือ15นาที
ครับ
ใช้เท้าครับ
ใช้เท้ากดเอาขั้นแรกก่อนกดเนี่ยเอาหัวเขาเข้าไปทำยังไง
อัดไว้กับเหล็กราวลูกกรงบันได
อ๋อ
ครับก็ แรงหึงหวงด้วย
ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนส่งสำนวนให้กับอัยการ เพื่อสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองคดีแล้ว เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลต่อไป นิติทัศน์ ถาวรกูล รายงาน